นวลเป็นสาวลาว เธอได้แต่งงานกับคนไทย แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่เมืองไทย กับผัวของนวล แต่นวลยังมีน้องสาวอยู่ที่เมืองลาว ที่กำลังโตเป็นสาว แล้วก็อยากมาทำงานอยู่ในกรุงเทพด้วย นวลก็เลยปรึกษาผัวของเธอ นี่พี่โชค น้องสาวของนวลน่ะ อยากมาทำงานกับเรา พี่จะว่าอย่างไง อ้าว อยากมาก็มาสิ พี่จะไปว่าอะไรล่ะ แต่นวลเกรงใจพี่ และอีกอย่าง บ้านของเราก็เล็กคับแคบ แต่ถ้าน้องมาอยู่ด้วย พี่จะอึดอัดหรือเปล่า เพราะปีนี้ นางน้องสาวของนวลก็โตเป็นสาวแล้วนะพี่ จะเป็นไรไปล่ะ เล็กคับแคบ เราก็อยู่กันได้ มาเถอะ จะได้มีเงินใช้ อยู่ที่โน่นไม่มีอะไรทำ โชคบอกกับนวลเมียรักของเขา ขอบคุณมากค่ะพี่ ถ้างั้น ฉันจะโทรไปบอก นางบอกว่าให้มาพรุ่งนี้เลย จ้ะ แล้วแต่นวลก็แล้วกัน ถ้างั้นวันนี้ นวลจะเตรียมจัดห้อง ไว้ให้นางก่อนนะพี่ ได้จ้ะ ถ้างั้นพี่ออกไปทำงานก่อนนะ วันนี้เป็นวันหยุด แต่โชคนั้นออกไปทำโอ นวลหยุดอยู่บ้าน ก็เลยจัดห้อง ไว้ต้อนรับน้องสาว เธอโทรไปบอกน้องสาวแล้วว่า ให้เดินทางมาได้เลย เธอจะฝากงานให้ กับเจ้านายของโชค ผัวของเธอ ทั้งสองทำงานอยู่ที่เดียวกัน แต่อยู่คนละแผนก บางครั้งโชคมีโอ นวลก็ไม่มี บางครั้ง นวลมีโอ โชคก็ไม่มี ทั้งสองทำงาน บางครั้งแทบจะไม่เจอหน้ากันเลย แต่ทั้งสองก็ขยัน เพราะคิดว่าอนาคตข้างหน้านั้น เผื่อมีลูก ก็จะได้เก็บเงินไว้ใช้จ่าย ทั้งสองไม่เคยทะเลาะกันเลย นางเมื่อรู้ว่าพี่สาวบอกว่าให้เดินทาง เธอก็เตรียมเก็บเสื้อผ้าลงกระเป๋า ออกเดินทางทันที เดินทางตอนเช้า เย็นๆก็มาถึงกรุงเทพ นวลกับโชค ออกไปรับนาง ที่บขส.เพราะนางมาไม่ถูก เธอไม่เคยลงมากรุงเทพเลย นี่เป็นครั้งแรก เมื่อไปถึงแล้วก็โทรหากัน ไม่นานนักก็เจอกัน นางกับพี่โผก็กอดกัน ทั้งสองรักกันมาก ส่วนโชคนั้น ได้แต่มองเมียของเขากับน้องเมียที่กำลังกอดกันอยู่ เขายืนยิ้ม อ้าว ลืมไป เนี่ยพี่โชคก็ยืนอยู่ตรงนี้ หวัดดีค่ะพี่โชค หวัดดีจ้า แหม ปีนี้โตเป็นสาวแล้วนะ สวยซะด้วยสิ โชคชมน้องเมีย ทำให้น้องเมียนั้นเขินอาย นางนั้นเป็นคนซื่อ ยังไม่เคยมีแฟนเลย ไปปะกลับบ้านดีกว่า นวลบอกโชค แล้วก็นางน้องของเขา ทั้งสามนั่งรถไปด้วยกัน นางมีปิกอัพอยู่คันหนึ่ง แต่ก็ไม่ใหม่สักเท่าไหร่หรอก ทั้งสองซื้อมือสองมา กำลังผ่อนอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ซื้อก็ไม่รู้ว่า จะเอาอะไรนั่งไปทำงาน จะนั่งแต่วินก็ไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจซื้อ แหมพี่นาง มีรถขับ นั่งสบายซะด้วยสิ พี่ก็เก็บเงินเอาแหละ ก็เป็นหนี้เขา ถ้าเธออยากได้ เธอก็ทำงานเก็บเงินเอา ได้เหรอคะพี่นวล ได้สิ ถ้าเธอขยันและก็ตั้งใจ ค่ะ นางจะขยันทำงานค่ะ โชคยิ้มให้กับเมียและก็น้องเมียของเขา เมื่อไปถึงบ้านแล้ว ทั้งสามก็ช่วยกันทำกับข้าว ส่วนโชคไม่ได้ทำหรอก เขานั่งรอ เพราะวันนี้มีน้องเมียมาช่วย เขาก็เลยสบาย พวกเขาตำน้ำพริก ทอดปลา แล้วก็ทอดหมู กินกันแบบง่ายๆ นางเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย เธอคิดว่าเธออยู่ได้อย่างแน่นอน เธอคิดว่าเธอจะไม่อยู่บ้านเปล่าๆหรอก เธอก็จะทำงานบ้านช่วยพี่สาวและพี่เขย กินข้าวเสร็จแล้ว นางก็เลยบอกนวลว่า พี่นวล พี่นวลไม่ต้องลุกเลย เดี๋ยวนางทำเองจ้า อยู่บ้านนางก็ทำเอง ขอบใจมากจ้ะน้อง พี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ดีๆ นางมาอยู่ที่นี่ พี่ก็คงจะเบาแรง จ้าพี่นวล พอเก็บถ้วยชามเสร็จเรียบร้อย นางก็ล้างเก็บด้วย อยู่บ้านก็ทำแบบนี้ อยู่นี่ก็ต้องทำเหมือนกัน เธอเป็นคนขยันอยู่แล้ว เรื่องนี้ไม่มีปัญหา เออ นี่นาง เดี๋ยวนางไปนอนห้องนั้นนะ ห้องอาจจะคับแคบไปหน่อย นางอยู่ได้ใช่ไหม ได้ค่ะพี่นวล ไม่มีปัญหาหรอก เออ ถ้างั้น วันนี้พี่ปวดหลังมาก พี่ไปเข้านอนก่อนนะ เออ นวล เดี๋ยวพี่นั่งทำงานเคลียร์งานแป๊บหนึ่งนะ นวลเข้านอนก่อนเลย ได้จ้ะพี่ พ่อเมียเข้าไปในห้องแล้ว โชคก็นั่งเคลียร์งานของเขาอยู่ตรงนั้น ส่วนนางอาบน้ำเสร็จ กำลังจะเดินเข้านอน เธอมองเห็นพี่เขยนั่งอยู่ตรงนั้น เธอก็เลยเดินมาหา พี่โชค ยังไม่นอนอีกเหรอ ยังหรอก พี่ยังเคลียร์งานไม่เสร็จ แล้วทำไมไม่เข้านอนล่ะ อ๋อ กำลังจะเข้านอนพอดีค่ะ ก็เลยมองเห็นพี่โชค แต่นางยังไม่ง่วง ขอนางคุยด้วยได้ไหม อ๋อ ได้สิ พี่ก็ทำใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียว จ้ะ นางนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็แอบมองพี่เขยบ่อยๆ โชค เป็นคนรูปหล่อ หุ่นสูง นางรู้สึกอิจฉา นวลพี่สาวของเธอมาก ที่ได้แต่งงานกับหนุ่มกรุงเทพรูปหล่อ ส่วนเธอเองฐานะทางบ้านก็อย่างนั้น ใครล่ะจะไปสนใจ เป็นแค่สาวลาว แต่พี่นวลของเธอสิ วาสนาดีซะเหลือเกิน แล้วจู่ๆ เธอก็มีความคิดอิจฉาพี่สาวขึ้นมาเอาซะดื้อๆ เธอก็เลยขยับเข้ามานั่งใกล้กับพี่เขย เพราะรู้ว่าพี่สาวเข้านอนแล้ว เออ พี่โชค พี่โชคอยู่กับพี่นวลน่ะ มีความสุขหรือเปล่าคะ อ๋อ ก็มีสิ แต่ทำไมยังไม่มีลูกกันล่ะคะ อ๋อ คงยังไม่ถึงเวลามั้ง จริงหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ว่า พี่โชคน่ะ ไม่มีน้ำยาเหรอคะ นางพูดจายั่วยวน ทำให้โชคนั้น วางปากกาลง แล้วก็จ้องหน้าของนาง น้องเมียของเขา ทำไมนางถึงว่าพี่ไม่มีน้ำยาล่ะ ก็จริงไหมล่ะคะ ถ้ามี ก็คงมีลูกไปแล้ว เธออยากรู้ใช่ไหม ว่าพี่มีน้ำยาหรือเปล่า ค่ะ ถ้าเธออยากรู้ เดี๋ยวพี่จะบอกให้ เขาขยับเข้ามานั่งใกล้กับนาง พี่โชคจะทำอะไรคะ พี่ก็จะแสดงให้เธอดูว่า พี่มีน้ำยาหรือเปล่านะสิ ไหนดูสิ โตเป็นสาวเต็มตัวแล้วนี่ รูปร่างหน้าตาอวบอันซะเหลือเกิน มองแล้วเจริญหูเจริญตา เต็มไม้เต็มมือดี แต่พี่นวลพี่สาวของเธอนี่สิ ผอมแห้ง ไม่เหมือนกับเธอเลยนะ นาง โชคพูดไป สายตาก็มองน้องเมีย ส่วนน้องเมียนั้นก็ใช่ย่อย มองสบตาพี่เขย เหมือนกับว่า ทั้งสองนัดแนะกันอย่างนั้นแหละ พี่โชค พี่ไม่กลัวพี่นวลเห็นเหรอ นวลก็ไปนอนแล้ว เขาไม่เห็นหรอก เธอก็อย่าไปพูดสิ นาง เธอรู้ไหม ว่าเธอน่ะ รูปร่างอวบอันดีมาก ค่ะ รู้แล้วจะทำไมล่ะคะ จะทำไมอย่างนั้นเหรอ นี่แน่ โชคหอมไปที่แก้มของนาง นางตกใจ แต่ก็สู้ตอบ พี่โชค ทำไมถึงทำแบบนี้ นางไม่ยอมนะ อ้าว ไม่ยอมแล้วจะทำยังไง นางกอดโชคเอาไว้ แล้วก็หอมไปที่แก้มของโชค นี่แน่ นางก็ทำตอบนะสิ นาง นี่กล้าเหรอ ใช่ นางไม่ยอมพี่โชคหรอกนะ ถ้าไม่ยอมจริงๆ ไปที่ห้องของนางดีกว่านะ ตรงนี้ เดี๋ยวพี่นวลออกมาเจอ แล้วอย่าเสียงดังล่ะ พี่นวลกำลังนอน ค่ะ พี่โชค นางนั้นไม่เคยมีความรัก นี่เป็นครั้งแรก เธอมาเจอกับพี่เขย รูปร่างหน้าตาของพี่เขย ช่างถูกใจหล่อนซะจริงๆ หล่อนเห็นครั้งแรก หล่อนก็มีความรู้สึกว่า อยากจะได้เขามาครอบครอง พี่นวลนะพี่นวล คอยดูเถอะ นางไม่ยอมแพ้พี่นวลหรอก เธอคิดไป แล้วก็เดินไปกับโชค จนเข้าไปในห้องของเธอ โชคปิดประตูใส่กลอนอย่างดี แล้วทั้งสองก็ไปนั่งบนที่นอนด้วยกันสองคน พี่โชค ถ้าพี่นวลรู้ล่ะ พี่จะทำยังไง ไม่รู้หรอก อย่าพูดไป ตอนนี้มีเราแค่สองคน ไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่น เข้าใจไหม แม่เด็กไร้เดียงสา นางยิ้ม แล้วก็มือโอบคอพี่เขยของเธอเอาไว้ ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด ไม่ยอมใครเอาซะเลย นางบอกกับพี่เขยว่า เธอมีความสุขมาก ที่ได้อยู่กับพี่เขยแบบนี้ ส่วนพี่เขยของเธอ ก็บอกกับน้องเมียไปว่า นางคือผู้หญิงคนแรก ที่ถูกใจเขามากๆ เมื่อทั้งสอง ต่างก็ชอบกันและกัน กิเลสตัณหาราคะ มันก็ผุดขึ้นมา ทำให้พวกเขาทั้งสอง ลืมเรื่องศีลธรรม ว่าพวกเขาทั้งสองไม่ใช่ผัวเมียกัน เป็นแค่พี่เขยกับน้องเมียเท่านั้น แต่ตัณหามันบังตา ทำให้สองคนนั้น ไม่ได้สนใจเรื่องอื่น สนใจแต่ความสุขของตัวเอง และแล้วพวกเขาทั้งสอง ก็มีความสุขกันค่ะ สวัสดีค่ะ